ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ในวันนี้ครับ เรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 1 รายครับ แต่เป็น 1 รายจาก state quarantine เพราะฉะนั้นเราไม่มีผู้ป่วยที่ ติดในประเทศเลยนะครับ ไม่มีการติดในประเทศคือเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 ในประเทศไทยทั้งหมด 3,377 รายครับ และเราก็ไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 58 รายด้วยกันครับ และเราก็มีคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลอีก 125 รายครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่คนไทยที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จที่ไม่ได้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศ เป็นเคสที่มาจากต่างประเทศเท่านั้น แล้วก็มีการกักตัวไว้ที่ state quarantine รักษาจนหายดีแล้วจึงกลับเข้าสู่ประเทศไทยครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ 70 กว่าวันแล้ว ที่เราไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทย สิ่งนี้ครับคือสิ่งที่มีค่ามีคุณค่าของประเทศไทย เป็นคุณค่าของประชาชนชาวไทยที่ช่วยกันครับช่วยกันสามัคคีกันช่วยกันขจัดโรค COVID-19 ให้น้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วยังมีตัวเลขเป็นศูนย์ยิ่งทำให้เกิดความมีศักยภาพ ให้เกิดความมีคุณค่าของประเทศไทยในประชาคมโลกครับ เพราะขณะนี้ทั้งโลกกำลังมีวิกฤตแพร่ระบาดด้วยโรค COVID-19 ในตัวเลขที่ 200,000 คนต่อ 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเราครับเป็นประเทศซึ่งสวนทางกับกระแส และเราช่วยกันครับ เป็นเพราะพี่น้องคนไทยช่วยกันช่วยกันการ์ดไม่ตกครับนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูครับวันนี้ประเทศไทยพื้นที่ส่วนใหญ่สีเขียวปลอดภัยครับ เราจะไปไหนก็ได้แต่ต้องระวังครับ สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างครับนะครับ ทีนี้มาดูครับว่าผู้ป่วย 1 คนนี้วันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วย 1 คนเป็นผู้ชายไทยอายุ 47 ปีครับอาชีพรับจ้างมาจากสิงคโปร์ครับ ไม่มีอาการในนี้ไม่ได้กล่าวว่ามีอาการหรือเปล่านะครับ เพียงแต่ว่าตรวจพบเชื้อเท่านั้นเองนะครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่มีอาการครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มี 1 รายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาดูครับใน state quarantine และ local quarantine ขณะนี้เรามี state quarantine local quarantine alternative state quarantine alternative local quarantine และ alternative hospital quarantine นะครับ ที่มีชื่อ alternative ทั้งหลายเนี่ยคือชื่อที่ว่าท่านเป็นทางเลือกที่ท่านต้องเสียเงินเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นของ state quarantine ของรัฐจัดให้แล้วเราไม่เสียเงินครับนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพื้นที่มีไม่พอ หรือท่านเห็นว่าสะดวกสบายไม่พอท่านสามารถจะเสียเงินเองได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น alternative state quarantine นี้เนี่ยเป็นการจับมือระหว่างโรงแรมชั้นนำกับโรงพยาบาลเอกชนชั้นดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีมาตรฐานเหมือนกันกับของ state quarantine ครับนะครับ มาดูครับว่าวันนี้ ที่ state quarantine นี้เนี่ย Local Quarantine นะครับมีคนทั้งคนไทยคนต่างชาติมาใช้บริการแล้วเกือบ 60,000 รายครับคือ 59,000 กว่ารายนะครับแล้วก็ประเทศสิงคโปร์ครับเป็นความเสี่ยงเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงเป็นอันดับที่ 20 ครับเพราะท่านนับว่าคนที่มาเข้าใน State Quarantine แล้วชาติใดมีโอกาสเป็น COVID-19 มากที่สุดก็พบว่าชาติอันดับที่ 1 เลยคือเซอร์เบียครับอันดับที่ 2 คือซูดานใต้ 3 คูเวต 4 ซาอุดิอาระเบีย 5 ปากีสถาน 6 ซูดาน 7 อินโดนีเซียครับสิงคโปร์อันดับที่ 20 ครับนะครับสิงคโปร์มีคนเข้ามาจากสิงคโปร์แล้ว 2,000 กว่าคนมีการติดเป็น COVID-19 9 คนบวกอีก 1 คนวันนี้คือ 10 คนท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นความเสี่ยงอันดับที่ 20 ครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรา State Quarantine ได้กรองคนที่ จะเป็นโรค COVID-19 แล้วก่อนที่กลับสู่ประเทศไทยครับนะครับขณะเดียวกันครับทุกวันครับก็ยังมีคนไทยซึ่งจองเที่ยวบินจอง State Quarantine ที่จะกลับมาทุกวันครับแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศครับได้มีการติดต่อกันเป็นอย่างดีครับพี่น้องคนไทยทั้งหลายที่ประสบความลำบากที่ต่างชาติครับติดต่อกระทรวงการต่างประเทศหรือสถานกงสุลครับท่านจะได้รับโอกาสเข้ามาสู่กับประเทศไทยครับนะครับมาดูครับว่าอันดับของประเทศไทยในวันนี้เป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ในทั่วโลกวันนี้เนี่ยเรามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นวิกฤตมีคนติดไปแล้ว 21 ล้าน6แสนคนนะครับแล้วก็ประเทศอันดับหนึ่งที่มีคนเป็นมากที่สุดเลยก็คือสหรัฐอเมริกามีคนเป็นแล้ว5 ล้าน5แสน2หมื่นกว่าคนนะครับประเทศไทยครับติดแล้ว 3,377 คนครับอยู่อันดับที่114ครับนะครับแล้วก็ถ้ามาดูนะครับเรื่องการตายจากโรค COVID-19 ทั้งโลกตายไปแล้ว 768,900 กว่ารายนะครับอันดับหนึ่งมีคนที่ตายไปคือสหรัฐอเมริกาครับตายไปแล้ว 172,606 รายครับนะครับประเทศไทยครับตายไปแล้ว58รายครับอยู่อันดับที่121ครับเห็นไหมครับว่าถ้าคนไทยทุกคนมีความสามัคคีกันนะครับเราสามัคคีกันในสิ่งที่ถูกต้องสามัคคีกันในการที่ดำรงความเป็นไทยความที่มีชาติไทยที่เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับนี่ครับแผ่นดินไทยแผ่นดินที่มีความสงบสุขของเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ประจักษ์ว่าเราได้ช่วยกันช่วยกันต่อไปครับนะครับท่านจะมาดูอันดับที่ คนติดทั้งโลกนะครับประเทศไหนมีการติดมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งนะครับเราอยู่อันดับที่114ในคนตาย ประเทศไหนมีคนตายมากที่สุดอันดับหนึ่งเราอยู่อันดับที่121ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันต่อไปครับนะครับทีนี้มาดูครับว่าในรอบบ้านเรานะครับอาเซียนมี2ชาติครับที่ยังมีการแพร่ระบาดอย่าง รุนแรงนะครับคืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์รุนแรงกว่าอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มีคนเป็นใน1วันเที่ยวนี้ 4,000 กว่าคนอินโดนีเซีย 2,000 กว่าคนครับนะครับทั้งสองชาตินี้ยังขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยเป็นแรงช่วยกำลังส่งกำลังใจให้เขาได้หายวันและหายคืนนะครับส่วนประเทศที่รอบบ้านเราครับมีพม่าลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียคุมได้อยู่หมดก็จะมีแต่เวียดนามเนี่ยซึ่งมีการแพร่ระบาดในรอบ2นะครับซึ่งแพร่ระบาดจากเมืองดานังไปเมืองอื่นๆนะครับขณะนี้เวียดนามได้คุมเข้มทำท่าจะคุมอยู่ครับวันนี้มีคนที่ติดเพิ่มขึ้นเพียง21คนครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ พี่น้องคนไทยทุกคนครับช่วยกันต่อไปนะครับทีนี้มาดูครับว่าเมื่อเราไม่มีการระบาดในประเทศแล้วเราจะมีการป้องกันครับการป้องกันพี่น้องทุกคนต้องป้องกันด้วยการที่การ์ดไม่ตกนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่างนะครับพื้นที่ใดมีคนหนาแน่นอย่าไปอยู่นะครับแล้วก็บริเวณใดที่มีคนจับต้องเยอะๆท่านเช็ดบ่อยๆหรืออย่าไปสัมผัสบริเวณเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทางภาครัฐก็ได้มีการตรวจ มาตรการต่างๆนะครับตรวจเข้มนะครับวันนี้มาตรการต่างๆได้ลดลงครับวันก่อนนะครับมาตรการหลักเรามีการปฏิบัติถึง 98 99% วันนี้เหลือเพียง 92 93% นะครับไม่เป็นไรครับ กลับมาใหม่นะครับส่วนการใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มนะครับเรามีการใช้ลดลงครับเหลือ 91.7% ไม่เป็นไรครับกลับมาใช้ใหม่นะครับตัวเลข90กว่าก็ยังดีนะครับแต่ว่าขอเรียนว่าทั้งหมดนี้ ถ้ายิ่งมีเยอะเรายิ่งมีความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักสิ่งเหล่านี้ครับช่วยกันปฏิบัติครับนะครับแล้วก็พี่น้องคนไทยทุกคนครับถ้าเราเห็นความ เสี่ยงเห็นความที่ไม่ปกตินะครับความผิดปกติที่จะเกิดเป็นความเสี่ยงเกิดขึ้นต่อการเกิดโรคอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่ง COVID-19 นะครับท่านใช้สายด่วนครับติดต่อได้191 1599 1138ครับนะครับยิ่งมีหูตามากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับช่วยกันครับ การที่ไม่ปฏิบัติตามกฎก็จะลดน้อยลงนะครับเราก็จะมีความภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นนะครับภูมิคุ้มกันอันนี้หมายความว่าภูมิคุ้มกันทางสังคมของเรานะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันต่อไปครับแล้วก็ขณะเดียวกันครับไทยชนะแพลตฟอร์ม จะเป็นเครื่องมือที่เป็นหูตาแทนเราที่จะดูเราว่าเรามีความเสี่ยงที่จะสัมผัสกับคนที่เป็นไหมถ้าเสี่ยงถ้าสัมผัสมันจะเตือนเราจะบอกเราให้ไปตรวจซะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นหลักประกันในการแพร่ระบาดครั้งต่อไป ซึ่งเมื่อแพร่ระบาดแล้วจะหยุดลงเร็วหรือแพร่ระบาดแล้วจะไม่เกิดอันตรายต่อพวกเราทุกคนนะครับขณะนี้ครับ ไทยชนะแพลตฟอร์มมีคนใช้ 41 ล้าน9แสนคนในขณะที่ประเทศไทยมีประชากร 69 ล้านกว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นมากกว่าครึ่งของคนไทยได้ใช้แล้วใช้ต่อไปครับให้ได้ถึง 60 ล้านคนนะครับและขณะนี้ครับมีกิจกรรมกิจการร้านค้าลงทะเบียนแล้ว 280,000 กว่าแห่งครับนะครับช่วยกันต่อไปครับนะครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับนะครับ วันนี้ครับนะครับองค์การอนามัยโลกได้เตือนว่า อย่าตระหนกยังไม่พบการปนเปื้อนของเชื้อไวรัส COVID-19 ในอาหารแช่แข็ง ถึงอย่างไรก็ตามครับ ในประเทศไทยยังไม่พบแต่ว่ามีความสงสัยในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการกินอาหารควรกินอาหารปรุงสุกเสมอนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างช้อนกลางเฉพาะตัวนะครับแล้วก็ทานอาหารสุกกินร้อนช้อนกลางล้างมือครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติคือทานอาหารสุกเสมอนะครับแล้วก็ขณะนี้ครับกรมประมงไทยนะครับได้ เห็นว่าในภาวะ COVID-19 นี้เนี่ยพี่น้องชาวประมงน้ำจืดเนี่ย เดือดร้อนนะครับ คือมีปลากระพงขาวนะครับขายไม่ได้นะครับก็จึงมีการส่งเสริมนะครับ ปลากระพงขาวนะครับโดยขณะนี้เนี่ยคนไทยมีการเลี้ยงเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งมีคุณภาพดีสดสะอาดไร้สารตกค้างครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยจำหน่ายไม่ได้ราคาถูกนะครับก็จึงจะช่วยคนไทยด้วยกันเองที่ประกอบอาชีพเหล่านี้และเราก็ได้ทานอาหารโปรตีนที่ดีและมีประโยชน์นะครับและราคาก็ไม่แพงนะครับฉะนั้นกรมประมงก็จับมือกับพาณิชย์นะครับจัดการเรื่องการขายปลากระพงขาวนะครับ ดันปลากระพงขาวเข้า modern trade นะครับพร้อมทั้งจัดงานชาตินิยมกระพงไทยนะครับแล้วก็จัดครั้งที่2ครับ 8-9 กันยายน 2563 นี้นะครับที่ลานหน้าอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจืดกรมประมงครับนะครับนอกจากนี้นะครับจะมีจำหน่ายที่สยามแมคโครท็อปมาร์เก็ตนะครับแล้วก็บริษัทเอกชัย Distribution System จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องคนไทยครับทุกคนช่วยกันวันนี้สินค้าบางอย่างไม่มีคนซื้อแต่สินค้าบางอย่างสิ่งเหล่านั้นเป็นของดีมีคุณภาพปลอดภัยเราควรสนับสนุนพี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้ทุกคนเดือดร้อนเราเดือดร้อนเราช่วยกันเฉลี่ยให้เรามีความสุขทั่วกันครับช่วยไปงาน ประมงขาวนะครับหรือไม่ก็ไปซื้อที่สยามแมคโครหรือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลอาจารย์ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าท่านมีความเห็นคุณให้เราทราบด้วยครับสวัสดีครับ